สวัสดีค่ะ จะพามาดูดอกข่อยดำนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ธันวานะคะ เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ข่อยดำ นี่ลักษณะใบข่อยดำนะคะ นี่ค่ะ และดอกก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ สามารถทำชาได้ แต่ใบเขาค่อนข้างขมนะ สำหรับข่อยดำเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเด็ดดอกไปหมดแล้วนะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่เด็ดใบนะคะ ไปหมดละ ส่วนกิ่งแก่ๆเขาก็เริ่มทยอยตายนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ข่อยดำนะคะ เขาจะขึ้นทั่วแต่อันนี้นี่ปลูกลงกระถางนะ แบบนะคะ กระถางประมาณแปดนิ้วแบบนี้ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวเขาไหล ก็จะไต่เขาจะไหลไปทั่วบริเวณเลยนะคะ ประมาณเมตรถึงสองเมตร เขาไหลได้ขอให้มีพื้นที่ชื้นๆนะ สำหรับตัวข่อยดำนะคะ นี่นะคะ จะแดดจัดหรือในร่ม เขาอยู่ได้นะคะ ขอให้มีมีแดดลำไหล เพราะว่า หรือแดดส่องถึงเนี่ย เขาอยู่ได้ เพราะว่าต้องใช้สังเคราะห์แสงนะ ถ้าเพื่อนๆจะนำไปปลูกนะคะ นะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ เขาจะบานช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะที่มีกลิ่นหอม เพราะช่วงเที่ยงแดดค่อนข้างที่จะแรงนะคะ แล้วก็อาจจะให้เขาเหี่ยวนะ เนี่ยค่ะ แต่ปลูกมายังไม่เคยเจอเม็ดนะคะ ว่าข่อยดำมีเม็ดหรือเปล่า อันนี้คือต้นเดียวนะคะ นะคะ แล้วเขาแตกสาขา แตกกิ่งนะคะ นี่ลักษณะดอกเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ข่อยดำ ไม่ใช่ข่อยบ้านนะคะ ไม่ใช่ข่อยที่เขาเอาไปสีฟันนะ อันนี้คือข่อยที่เขาไปกินแล้วใบไม่ได้สากนะคะ เนี่ยค่ะ ใบนุ่ม ใบลื่นนะคะ หน้าใบหลังใบเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็ขุดต้นขายจะหมดแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจก็สอบถามไปที่ทาง ไลน์นะคะ N U Y Z I K A ค่ะ นะคะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็ดอกหอมด้วย จะปลูกประดับก็ได้ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะ เขาแค่สูงเรื่อยๆเท่านั้นเอง สำหรับข่อยดำนะ นะคะ ยังไงวันนี้นุ้ยก็ ลาไปก่อนนะคะ พาเพื่อนๆมารู้จักต้นข่อยดำดอกข่อยดำเพียงเท่านี้ละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ